พลังจักรพรรดิสวัสดีค่ะ พลังจักรพรรดินะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงรายการนิดหน่อยนะคะ คือช่วงพลังจักรพรรดิชวนไปกินนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังจักรพรรดิชวนเข้าครัวนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ การไปทานอาหารนอกสถานที่ก็ถือว่ายังไม่สะดวกละค่ะ และมวยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคงทำงานกันที่บ้านนะคะ ทีมงานพลังจักรพรรดิเองส่วนใหญ่เวลาเราจะไปถ่ายทำที่ไหนนะคะ เราก็จะทานข้าวไปจากบ้านค่ะ เราก็ต้องเซฟตัวเราไว้ก่อนนะคะ พลังจักรพรรดิจึงชวนเพื่อนๆญาติธรรมทุกท่านเข้าครัวกันดีกว่านะคะ สวดจักรพรรดิไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วย อาหารออกมาอร่อยมากไม่ต้องพึ่งผงนัวกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ต้องพิสูจน์ค่ะ ค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปลงมือทำกันดีกว่านะคะ
มาครับ วันนี้เราจะมาเข้าครัวแกงผักเชียงดาครับ ใส่กุ้งแห้งนะครับ อันดับแรกก็ใส่เกลือไว้ก่อนครับ แห้งครับ โขลกพริกแห้งให้ละเอียดก่อนนะครับ โอ้ โขลกพริกให้ละเอียดก่อนนะครับ ใส่หอมแดงตามไปครับ ใส่หอมแดง ใส่กะปิตวยไป อันดับต่อไปเราก็จะใส่กุ้งแห้งบดนะครับ ประยุกต์มาเปลี่ยนมาเป็นกุ้งแห้งบด แล้วก็โขลกไป โขลกเข้ากัน เข้ากับน้ำพริกนะครับ ปกติแล้วเราจะแกงผักเชียงดาจะใส่ปลาแห้ง แต่นี่เราลองเปลี่ยนมาใส่กุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งนี่จะทำให้รสชาติแกงกลมกล่อม พริกแกงลงไปครับ
จะมหาเถรัง อาหังวัน
น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ โอ้ย แล้วก็ใส่น้ำล้างครกไปเลยนะครับ เพื่อความอร่อย